มันมีประโยชน์มากเลยค่ะ เนื่องจากว่าคือในสังคมไทยอะค่ะ เราก็มีงานแปลมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานแปลจากโลกตะวันตกอะค่ะ หรือว่าพวกยุโรปอเมริกาหรือรัสเซียอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเนื้อหาที่มันอยู่ในหนังสือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าสัมพันธ์กับกับชีวิตของคนไทยเท่าไหร่ แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าพอมีโครงการแปลวรรณกรรมอาเซียนเนี่ยเหมือนกับว่าจะทำให้เราได้รู้จักประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนมากขึ้นนะคะ คือพวกเราก็อยู่ใกล้กันมากอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้จักกัน ทั้งๆที่เราก็ติดต่อไปมาหาสู่กันนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้คนรู้จักกันได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็คือผ่านหนังสืออะค่ะ แล้วคือจริงๆแล้วมันก็มีงานวรรณกรรมในภาษาอาเซียนนะคะ ที่ไปถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลมาเป็นภาษาไทยอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดเราสามารถแปลจากภาษาต้นฉบับในภาษานั้นๆได้เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่า แล้วที่สำคัญก็คือในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเราก็มีบุคลากรนะคะที่รู้ภาษาต่างๆของประเทศต่างๆในอาเซียนค่อนข้างเยอะ โครงการนี้ก็ดีมากเลยนะคะที่มีการที่คิดจะแปลหลายๆภาษาไม่ใช่แค่ภาษาเดียวอะค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็มีโครงการของบางหน่วยงานนะคะที่มีการแปลวรรณกรรมภาษานู้นภาษานี้เป็นภาษาไทยบ้าง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีการแปลแบบค่อนข้างครบถ้วนทุกประเทศทุกภาษานะคะ แล้วก็มีการเลือกประเภทนะคะของงานที่จะมาแปลด้วยอะค่ะ คิดว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านชาวไทย แล้วก็ในไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่เป็นชนชั้นกลางมีการศึกษาอย่างเดียวนะคะ โครงการนี้ก็คือมุ่งหวังต่อคนทุกกลุ่มทุกชนชั้นนะคะว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็จะได้อ่านงานดีๆจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ก็ถ้าสำหรับวรรณกรรมในภาษาอินโดนีเซีย หรือว่าหนังสือในภาษาอินโดนีเซียนะคะ ที่จะมีการแปลด้วยเนี่ยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องลัสกาเปลางีนะคะ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่านักรบสีรุ้ง ซึ่งเป็นงานที่เขียนจากอัตชีวประวัตินะคะของชาวอินโดนีเซีย แล้วงานนี้เองเนี่ยในสังคมอินโดนีเซียเนี่ยเป็นงานที่ขายดีมากๆ คืองานชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เข้าใจสภาพสังคมอินโดนีเซีย เข้าใจว่าความนึกคิดของคนหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ มันเป็นยังไง คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้คนไทยได้เข้าใจ คือไม่ใช่แค่เฉพาะจากปัจจุบันนะคะ เนื่องจากว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงอินโดนีเซียในอดีตด้วยค่ะ ผ่านมุมมองของคนอินโดนีเซียอีกทีหนึ่ง ซึ่งคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดแปลออกมาเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็แตะหลายประเด็นมากค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็การศึกษาค่ะ